สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงแหลมกู๊ดโฮปนะคะ คือเป็นภาษาไทยก็ตามตัวเลย เป็น ที่ ระหว่างตอนนี้ดิฉันนะคะ ก็อยู่บนยอด ไม่ถึงกับยอดนะคะ อยู่ก็คือเกือบยอดแล้วแหละ ต้องเดินขึ้นไปอีก แต่เดินไม่ไหว ก็คือตอนนี้ให้ดูนะคะด้านนี้ เป็น มหาสมุทรแอตแลนติกนะคะถ้าขับเรือไป ก็จะเป็นแอฟริกาเหนือแล้วเอ๊ะแต่แอฟริกาใต้ไม่ใช่แอฟริกาเหนือแต่ขับไปทางเหนือ อ่า แต่ถ้าไปทางด้านนี้คือไปบ้านเรา ออกอินเดียศรีลังกาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วถ้าตรงนู้นก็จะเป็นขั้วโลกใต้ อันนี้คือเป็นใต้สุดแล้วค่ะ ของขั้ว ขั้วโลก นะคะ ไม่แน่ใจว่าเห็นบรรยากาศเยอะแค่ไหนแต่อยากจะบอกว่าหนาวมาก คือแบบยืนแทบไม่ไหวแล้ว ก็จะให้ดูความสวยของมันก็ สวยมาก ไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็ เวลา ห้าโมงเย็นของที่นี่ ก็สวยดี ก็จะเป็นเขา
เออตากแดดแล้วก็ชั่วหน่อยอ๋อนี่ก็ทำวิดีโอไปเลยเหรอ
ก็ ไม่รู้ว่ายังไงก็พยายามถ่ายให้ ให้เห็น เยอะที่สุด เพราะแดดมันจ้ามากเลยอะค่ะ โอเค ตอนนี้หัวนี่แบบว่าดูดีเป็นผีบ้าแล้ว ก็อากาศหนาวมาก หนาวแบบหนาวมากๆค่ะ หนาวจนทนไม่ไหว เหมือนตัวจะปลิว ลมค่อนข้างแรงอะค่ะ ก็ต่อไปก็จะไปทานข้าวแล้ว แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะขึ้นเครื่องบินกลับไปโจฮันเนสเบิร์กไปอยู่ที่นั่น นะคะ ต่อเดี๋ยวถ้ามีที่อะไรน่าสนใจก็จะอัพ นะคะ เจอกันที่โจฮันเนสเบิร์กนะคะ